อุ้ยกูบ่เข้าไปดอก
อุ้ยญาติอีหยังล่ะ
อืมบ่บ่เอาบ่เอากูบ่เข้ามึงเข้าไปผู้เดียวดอกกูบ่เอากูบ่เข้าอ่ะกูบ่เข้าอ่ะ
มา มาไอ้แยม เขามาไอ้แยมมา
อืมโอ้ยโอ้ย ว่านี่ อืม อืม เบิ่งมันยางเบิ่งมันยาง อืม บรรยากาศบ่ปลอดภัยแต่นอกกูมื้อนี้เนาะ อืม อากาศคือยังเย็นอยู่เนาะยังอยู่ในนรกแต่นอกกูบัดนี้ เฮ้ยเสียวเว้ย เพื่อนเพื่อนตาสมตาหวานอีปอบมึงเอ้ย อย่าเด้ออย่าเด้อ กูหูเด้อคิดหยังอยู่อ่ะ ขวดตีหนามึงเด้อ
หืมคืออีหยัง คืดมากไอ้แย่มาก
อืม อืม อย่าเข้ามาเด้อกูมีพระเด้อ
พันมาอยู่แล้วล่ะ ไปทุดงหมดละ
หืมกูหูมาก
อืม อืม
โอ้ยเดี๋ยวแต่นอกกู
อืม
คือหอดพ่อคือหอดแม่กูได้เนาะ
ไอ้แยม
อืม
ไอ้แยม
อืมอีเจย
ไอ้แยม
อีเจย
ใจทนไม่ไหวแล้ว
มึงอย่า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 ได้อีเจยอีเจยอย่า
ไอ้แยม
อย่าอย่าอีเจย
ไอ้แยม ไอ้แยม